ติดขาดติดขายอะไรคะ
ฮัลโหล
พี่พีท
ฮัลโหลได้ยินไหม
สั่งซื้อที่ ไม่ได้มีธนาคารแบบโอน
เดี๋ยวนะที่ถามว่ามันมีส่วนผสมเดี๋ยวนะหนูขอเช็คเพื่อแบบ
ธรรมดาป่ะ
เพราะว่าบางทีหนูทำแล้วบางทีหนูก็ลืมหนูก็เบลอร์เดี๋ยวนะหนูขอเช็คก่อนแป๊บนึงนะคะ
มีแต่คนบอก
มาแล้ว <laughs>
อยู่ไหนวะ
เหนื่อยมากเลย
ไม่มีค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่มีในตะกร้าค่ะ
กินข้าวเหรอ
คุณบุ๋มยาสระผมไม่มีในตะกร้ามีนะ
มาก
มี
คะมี
เดี๋ยวหาขาตั้ง
มันเพิ่งมา ของเพิ่งมานะคะเยอะเลย
เมื่อกี้คอฟฟี่มันกลืนไม้ไอติมลงไปด้วย
ที่ว่าแต่ปกติ
ร้านค้าตะกร้าหายดิ
มาแล้ว
โอ้ย
อยู่ที่ตะกร้า8นะคะทุกคน แชมพูอยู่ที่ตะกร้า8นะคะ
<laughs> มีใครดูคลิปหรือยังครับ
ไม่เยอะ
คลิปอะไรอ่ะ
คลิปอันใหม่ไงที่ไปจตุจักรน่ะ
เอ้านี่น้ำแร่นี่ แต่ละอย่างผลิตคนละโรงงานหมดเลย
แบตจะหมด โอ้ทุกคนไม่ซื้อของแล้ว
ใช่ทุกคนต้องหยุดการซื้อของก่อน
ดูแล
ทุกคนมีแต่เขียนว่าคุณพีทคุณพีทนะวะ
อ่ะหยุดการซื้อของก่อนให้เขาคุยกับพี่พีไปก่อน
ยาสระผมอยู่ที่ตะกร้า8นะคะมีนะคะ
ดู สนใจเขาหน่อย
แป๊บนึง เอ๊ะอันไหนวะลืม
ดูแล้ว
นานแล้วครับ
กำลังหา
วันนี้เหนื่อยมากจะผมมาแป๊บเดียว
ดูแล้วค่ะน่ารักเขาบอก
มาแป๊บนึงก็มันได้บอกให้ไปน่ะ
<laughs> เหนื่อยแล้ว
พี่จุ๋มไม่หยุดอะไรนะเขาบอกว่าอะไรนะ
ไม่ได้
คุณมีคนให้มา
ที่ใส่ที่คอคือฟอกอากาศครับ
ชอบ อย่าสิงพี่บุ๋มเป็นพี่พีทโอ้
อะไรนะ
นานมา
อยากสิงจะสิงคุณบุ๋มแล้วทุกคนล่าสุด
เดี๋ยวก่อน พี่พีอยู่ตะกร้าไหนคุยกับพี่พีก่อนอ่ะพี่เคยอ่ะคุยกับพี่พีก่อนอ่ะคุยมา
เขาอยู่ตะกร้าไหนมีเขาอยู่ในตะกร้าด้วยเหรอ <laughs>
พี่จุ๋มพักขายแป๊บนึง
ไม่
พักโฆษณาพักโฆษณาเขาบอก
ไม่รู้ว่าที่ฟอกอากาศดีไหมแต่ว่าซื้อมาแล้วก็เลยต้องใส่ครับ
พี่พีเล่าเรื่องฟอกอากาศให้ฟังหน่อยเร็วว่าจริงๆแล้วยังไง
อ๋อ ก็ช่วงที่ผ่านมามี
คนขึ้น 4K
เรื่องที่หมอออกมาพูดเรื่อง เป็นมะเร็งปอดเนาะแล้วเขาว่า สาเหตุหนึ่งมาจาก PM 2.5 เป็นสาเหตุหลักเลยแล้วในประเทศไทยอะภาคเหนือ PM 2.5 เยอะสุดเพราะว่ามีการเผาอ้อยอะไรเงี้ย นี้ก็เลยใส่เครื่องฟอกอากาศเพราะเขาบอกว่ามันกัน
แต่ว่าจริงๆอ่ะมันก็เลือกเอาว่าเราจะใส่ยี่ห้อไหนแต่ว่าฟังพี่พีเป็นความรู้ไว้
ใช่ใช่ก็คือทุกยี่ห้อก็เคลมว่า กัน PM 2.5 ได้อ่ะ ก็ใส่แต่ซื้อมาแล้วก็เลยต้องใส่ไม่รู้เหมือนกันเพราะ <laughs> มันมองไม่
อธิบายเหมือนตอนอธิบายให้หนูฟังสิ
อะ
อธิบายให้เหมือนตอน
ก็เขาบอก ก็เครื่องฟอกอากาศอย่างนี้เขาบอกว่ามันดักจับ PM 2.5
พี่พีรู้จักพี่แจ็คไหม
พี่แจ็ค ไม่รู้แจ็ค
รู้จักพี่แจ็คไหม
รู้จัก รู้จักพี่บุ๋ม <laughs> อ๋อแจ็คสันหวัง รู้จักที่หล่อ
เฮ้ย
ๆอ้าว ก็ใช่ที่หล่อๆไง
เก็บไปไว้ แล้วเก็บไปไหม
เก็บเท่านี้ไม่หมด
อันไหนหมดบ้าง <laughs> ไม่รู้เลย
โทรศัพท์ไง
เขาจะไปแล้วนะ
อะไรอ่ะไปไหนอ่ะ
ไปพักอะไปวิ่งก่อน
นี่พักอะไรวะไปวิ่งเหรอพี่จุ๋ม
<laughs>
<laughs>
คุณลบไปหมดแล้วอันที่หมด
ฝากคลิปใหม่ด้วยครับ เมื่อกี้ตอนกดเข้า TikTok มามีคนตัดคลิปเราตอนที่ ขายเสื้อที่มันเป็นลายคู่กันสีขาวอะ ตลกดี จำไม่ได้แล้วนานมาก
บอกให้ซื้อแล้วเสื้อพี่พีทอะ
ฮะ
เสื้ออยู่ไหนพี่พีทเซ็นไว้ให้เนี่ยพี่จุ๋มพี่ไปให้หนูเลย
ทำไม
นี่พี่พีทเซ็นไว้ลายเซ็นพี่พีทอะไรก็ไม่รู้ตรงเนี้ย
ลายเซ็นเขาไง ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าหันด้านหน้า นี่เขาออกแบบเอง ไม่ได้เป็นคนทำนะเป็นคนเลือก
เออพี่พีทเป็นคนเลือก
ใช่แล้วก็เป็นคนสั่งทำมา
นี่เฮ้ยแล้วพี่จุ๋มเอาเนี่ย
เอาโชว์
เฮ้ยนี่ไงเสื้อพีทนี่ไงเสื้อ
ฮะ
อะไรตกใจ
ตัวพีทตอนนั้นหนูใส่เสื้อตัวนี้แบบอะใช่ไหม
เออ
นี่ไง
ใช่เหรอ
เออกลางเสื้อเนี่ยใช่ไหมหนูใส่เสื้อตัวนี้นี่ไงในแบบอะนี่ไง
ไหน
เออนี่แหละ ใช่ไหมในรูปอะ
อ่าใช่ใช่ใช่แล้วก็ อันนี้คือหนูเนาะอันนี้คือเขานะถ้าใครดูไม่ออกอ่ะ
โหดูไม่ออกไงวะ มีแม้กระทั่งไอ้เครื่องฟอกอากาศห้อยคออยู่ดูไม่ออกไง ดู
<laughs>
เครื่องฟอกอากาศห้อยคออยู่อ่ะ ไม่อยากเซ็นไปที่เสื้อไงเสียดายเซ็นไปที่ป้ายเพราะมันมีป้ายอยู่
เขาบอกว่าซื้อมาแล้วค่ะขอบคุณครับ แต่ผ้าดีมาก
ป้ายมันก็น่ารักนะ
พี่พีจะได้เลิกบ่นหนูจริงๆมันมีรูปหน้าพี่พีที่หนูวาดเป็นรูปหน้าพี่พีด้วย
ป้ายเขาจะมีลำไยกับตากลมใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่มีหน้าที่หนูว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปหยิบก่อนอยู่แถวนี้แหละ
ถ้าใครมองไม่ออกอันนี้คือลำไยนะคะ
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นตากลม
มีอันที่เป็นลายเส้นฝีมือหนูเลยรอเขาแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไปหยิบก่อน
อืม เขาเก็บไว้ด้วยว่ะพี่จุ๋ม
สั่งเสื้อไปก็จะได้ป้ายนี้ไปเก็บสะสมไว้ เพราะจะมีไปรอบเดียวนะคะ
จริงๆ เพราะว่าไม่มีอีกแล้ว
ทุกคน ไม่มีอีกแล้ว
จบ
เห็นปะ ชอบมากเลยเนาะที่มีลำไยกับตากลมนะ
จริง
แต่ถ้าลำไยหดไปหน่อยนึง
ไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
น่ารักมากแค่ป้ายก็น่ารักชอบ
เป็ดยังไม่ลำไยหน้าไม่เหมือนลำไย
แต่พี่นะพี่ชอบ
ตากลมมาแหละตัวนี้ไม่แล้วเขาทำหัวหนูเม่งขนาดนี้เลยเหรอ สีดำจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ให้ดูอย่างนี้คร่าวๆได้ไหม ให้ดูคร่าวๆได้ไหม
ได้แต่เรายังไม่ได้ทำลงเลย
เราจะให้ดูแบบเฉยๆนะ ว่า มันน่ารักพี่ชอบมากตัวนี้พี่ป้ามันเป็นอะไรที่แบบว่า
สีดำมาเหรอ
พี่ชอบที่เป็นหน้าคุณหมูมาก
หนูวาดเองไง
นี่ตอนแรกพี่ว่าจะซื้อสักตัวอย่างเงี้ยมาใส่
ใช่เหรอเอาที่โกดัง
พี่ชอบตัวนี้มาก
นี่สีดำแล้วก็จะเป็นหน้าพี่พีอีกอันหนึ่งใส่แว่น
เห็นปะ
นมกินนมอ่ะ
นี่ มันได้ปากเห็นไหมพี่ชอบมากเลยนะเสื้อรูปภาพตัวนี้คือพี่ชอบมาก ทุกคนมามองมันว่าแปลกแต่ว่าพี่ว่ามันอาร์ตดีเห็นปะ
สีดำยังไม่ได้ทำลงรหัสให้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวทำ
พี่เดินเข้าไปในซาร่า แล้วพี่เห็นตัวหนึ่งเหมือนกัน
ใช่หนู
มาก
ผม
เหมือนมาก
แล้วนี่ อันนี้คือเราเห็นกันเมื่อกี้ แล้วก็ อันนี้เป็นอันที่หนูวาดเองกับมือบอกว่าอันนี้หน้าเหมือนเขา
ที่ผมจะให้ดูหน้าผู้ชาย
เนี่ยนะผู้ชายเนี่ยเอาพี่จุ๋มแกะอันนี้ก็ได้
ถือ
ใช่ใช่แต่จริงๆ ขาวกว่าสีดำ
พี่พีเราไป
แล้วก็อันนี้เป็น
พี่พี
ใส่คู่กันเนาะ
เราไปสิงคโปร์รอบนี้เราใส่พี่พี
หน้าหนู ขา
เราไปสิงคโปร์รอบนี้เราใส่เสื้อนี้กันไหมล่ะ
ได้ได้ดิ
แล้วดูหนูว่าพี่พี
แล้วก็
พี่เก่ง
อันนี้ไซส์ L น่ารัก
นี่แล้ว
เหมือนป่ะ
มีเป็นเหมือนป้ายเลยเป็นลายเดียวกับป้ายแล้วก็มีลำไย
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวทำให้
ใช่แล้วก็เสื้อปักว่าแก้มบุ๋มด้วย
พี่จุ๋มมาทาบกันดูดิ
ตัวนี้ใหญ่
แล้วก็มีแบบที่หนูอยู่คนเดียว
หนูเศร้านะหนูอยู่คนเดียวอ่ะ
แบบหนูอยู่คน
น่าจะเหลือนั้นอ่ะหนูอยู่คนเดียวอ่ะ
แล้วก็ เสื้อคือยี่ห้อแก้มบุ๋มเลยนะ
มี ค่าเขาเหมือนราคาเป็นพันเลยนะ เหมือนราคาเอ้ย คล้ายๆที่กลุ่มขายไปเมื่อกี้ที่พันกว่าบาทนะคล้ายๆเลยเนาะคล้ายกันเลยนี่จับดูคอแล้วเหมือนเลยเหมือนเป๊ะ
คือผ้า
เออเหมือนไอ้1,700 อ่ะ
เลย เหมือนเลยเหมือนไอ้1,700เลยผ้าเขา
เออใช่พี่จุ๋ม
พี่จับแล้วพี่รู้สึกได้ว่ามันเหมือนมากเหมือน
ใช่ปะ
การปักใช่ นี่ปักอันนี้คล้ายๆกันเลยเห็นปะ มีปักนี้ด้วยนะ
ใช่ใช่มีแท็กอยู่ด้านล่างครับ เดี๋ยว ไม่ได้แกะ
ทุกคนได้ไปมันจะเป็นแบบ ไม่มีอีกแล้วเนอะปะ
จริงเพราะไม่ทำแล้ว
limited ไม่ทำ
มีอยู่ที่บ้านพี่พีทเยอะมาก
เยอะมาก
ไปใส่คู่กันเนาะผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมด
จริง
มีแค่
ไม่
M กับ L เนาะ
เราจะไปจริงๆแล้วนะ
สวยชอบลายปักมัน
ปวดฉี่อ่ะ
<laughs>
อันนี้ใช่ไหม
ไม่มีคู่ให้ใส่ งั้นต้องเลือกเอาว่าอยากเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเอาไปใส่
ฮะ
จบ เสื้อเป็นไซส์ M กับไซส์ L แต่ว่าใหญ่ทั้งคู่ เพราะว่าใส่แบบ oversize
มันจะได้สูงเนาะใส่กางเกงขาสูง